สวัสดีค่ะ ปูเป้จากช่อง Pupe Signature นะคะ คลิปนี้ปูเป้จะมาเล่าถึงการตั้งศาลพระภูมิกันนะคะ ศาลพระภูมิจำเป็นไหมในยุคสมัยนี้นะคะ ด้วยพื้นที่บ้านจำกัด แล้วก็ส่วนมากจะอยู่คอนโด
ฝากกดติดตาม กดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ
บ้านที่มีพื้นที่เพียงพอที่จะสามารถปลูกต้นไม้ปลูกพืชรอบๆบ้าน หรือว่าตั้งศาลพระภูมิได้ และศาลตายายได้ อันนี้ก็ทำไปเลยนะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครไม่เชื่อในเรื่องราวอันนี้ก็ขอให้ปิดคลิปนี้ไปเลยนะคะ เพราะว่าปูเป้จะเล่าถึงประสบการณ์จริงประสบการณ์ตรงของปูเป้ล้วนๆเลยค่ะ ถ้าใครไม่มีความเชื่อเรื่องนี้ก็อย่าดูเลยนะคะ เอาละค่ะ สำหรับคนที่อยากรู้ว่าการตั้งศาลพระภูมินั้นจำเป็นต้องตั้งไหม ส่วนตัวบ้านของปูเป้อะไม่เคยมีศาลพระภูมิเลยนะคะ ไม่ว่าจะย้ายบ้านมาสามครั้งก็ไม่เคยมีศาลพระภูมิสักครั้ง ประสบการณ์ที่เคยพบเจอท่านเจ้าของที่เจ้าของทาง จะเป็นคนแก่ๆพร้อมด้วยบริวาร อาจจะมีสักสามคน แล้วก็จะมีเด็กกุมารเด็กสักสองคน ต่อเอ่อเนี้ยเป็นเจ้าที่ที่ปูเป้อยู่นะ เขามาให้เห็นนะคะ และเขาเลือกที่จะอยู่ใต้ต้นไม้ริมคลอง เมื่อก่อนบ้านปูเป้อยู่ริมคลอง บ้านของปูเป้ส่วนมากจะอยู่ริมคลองนะคะ ท่านเจ้าของที่บอกว่าเขาอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็เลยบอกเขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องสร้างศาล ปูเป้ก็มาปรึกษากับทางบ้านนะ ว่าเออเนี่ยเจ้าที่อ่ะเขาบอกมาอย่างนี้จะทำยังไง เราก็ไม่ตั้งศาล เราก็ไม่ตั้งศาลให้ และตาน่ะแนะนำว่าให้จุดธูปและบอกเขาว่า ตั้งนะโมสามจบนะคะ และสวดคาถาของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ที่ว่าอิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปฐวีคงคาพระภูมิเทวาคมามิหัง นี่เป็นคาถาที่ไหว้พระภูมิเจ้าที่นะคะ หลวงปู่กุมภลีหลวงปู่ชัยยามงคลนะคะ ใช้คาถานี้นะคะ ถ้าใครยังไม่รู้ปูเป้จะบอกก็คือว่าใช้คาถาหลวงพ่อฤาษีลิงดำไหว้เป็นการขอขมาท่านเจ้าที่เจ้าทาง การเบิกทาง ไม่ว่าเพื่อนๆจะไปติดต่อทำอะไรให้ท่องคาถานี้แล้วจะราบรื่นค่ะ หลังจากกล่าวเสร็จแล้วปูเป้ได้กล่าวว่า ขอเชิญ ขออัญเชิญหลวงปู่กุมภาลีหลวงปู่ชัยมงคลและบริวาร ให้ขึ้นมาสถิต บนบ้าน ให้ท่านเลือกที่อยู่ได้ตาม พึงพอใจได้ตามความปรารถนาของท่านที่จะอยู่ แค่นี้เองค่ะ ท่านไม่จำเป็นต้องตั้งศาลเลยนะคะ เคยเห็นหมอปลาไหม ใครดูรายการพวกหมอปลามือ ปราบสัมภเวสีอ่ะ ก็จะเจอศาลพระภูมิร้างและมีวิญญาณอ่ะ เข้ามาสิงสถิต เพราะอะไร ถ้าหากเราตั้งศาลแล้วเราไม่ดูแลปัดกวาดเช็ดถูศาลของท่านให้สะอาดเอี่ยม และขาดการสักการะบูชาแม้กระทั่งน้ำเปล่าก็ยังไม่เปลี่ยนให้ท่าน ท่านเจ้าที่เจ้าทางเขาก็ไม่อยู่และเลือกบ้านอยู่นั่นเองนะคะ ห้ามละเลยเป็นอันขาดนะคะ ใครมี ศาลพระภูมิเป็นของตัวเอง อย่าให้ท่านเจ้าที่ออกไปหากินไกลนะคะ ออกไป หาเพื่อนของท่านไกล เพราะท่านไม่อยู่ ก็จะมีพวกสัมภเวสีมาสิงแทน แล้วทีนี้สิ่งที่คุณสักการะกราบไหว้ก็คือวิญญาณตามที่หมอปลาบอกนั่นเอง